สวัสดีครับ คุณพี่คุณเพื่อน ทั้งในประเทศและต่างประเทศครับผม ครับ เช้ามื้อนี้พ่อคำเพชรก็ลงมาโขงเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกเมื่อคืนนี่ฝนตกแฮงหลาย พ่อคำเพชรก็ลงมาเบิ่งเรือนะพี่น้อง มาเบิ่งเรือเนาะ ย้านเรือล่ม ย้านเครื่องจมน้ำพี่น้อง ตอนนี้ก็มืดครึ้ม สิตกมาอีกแล้วล่ะฝนครับผม มืดครึ้มขนาดเลย โอ้ ท้องฟ้าก็ได้เนาะ พู้นเรือพ่อคำเพชรก็ได้ พู้นพี่น้อง พี่น้องชาวประมงก็ออกหายามองซนเซียนซนเซียนเลยพี่น้องเอ้ย ไปสาน้ำเรือนำพ่อคำเพชรก่อนพี่น้อง น้ำโขงก็สีขุ่นขนาดเลยมื้อนี้ครับ ไปสาน้ำเรือก่อนจั่งสิขึ้นเมือเนาะ พี่น้อง โอ้ เรือพ่อคำเพชรก็ได้ น้ำโขงขึ้นพี่น้อง ฝนตก น้ำโขงก็ขุ่นซะแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ย ขุ่นขนาดเลยพี่น้อง บางสองสามมื้ออันใสจึงหลิงเนาะ บาดนี้น้ำเป็นสีขุ่นขนาดเลยพี่น้อง นี่ อันนี้คือสภาพน้ำโขงเนาะ ยามใสก็ใส ยามขุ่นก็ขุ่น แนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย ครับผม บรรยากาศตามลำน้ำโขง น้ำโขงขึ้น น้ำโขงขุ่นครับมื้อนี้เนาะ สีก็ขุ่น ขี้ขอนไม้หยังก็หลายพี่น้อง ไหลมาสุนเสียนสุนเสียน ว่าฝนตกแฮงเมื่อคืน น้ำเซาะห้วยเนาะ เพราะว่าฝั่งไทยฝั่งลาวน้ำเซาะห้วย น้ำมันจะสีขุ่นละบาดนี้ ปลานี่หย่อนแขนเดียวเท่านั้นแหละพี่น้อง ล่องมองไหลมองเนาะ หย่อนตื้นแขนเดียวหั่นละ โอ้ เรือพ่อคำเพชรอยู่ลอยอยู่กลางลงลงอยู่พี่น้อง พ่อคำเพชรบ่ได้เอาขากล้องมาเนาะพี่น้องเนาะ พ่อคำเพชรก็สิลงไปสาน้ำเรือซะก่อน สาแล้วจั่งสิถ่ายให้พี่น้องได้รับชมอีกเนาะพี่น้อง ครับ ไป พ่อคำเพชรไปสาน้ำเรือก่อน แล้วก็สิเอาเรือเข้ามาหอมตัวนี้นำพี่น้อง พู้น อยู่กลางพู้น <laughs> พ่อคำเพชรบ่ได้ลงมาเบิ่งสามมื้อ น้ำโขงขึ้นครับ <coughs> เด้ครับผม พ่อคำเพชรสาเรือแล้ว แล้วก็ดึงเข้ามาตะฝั่งนิดนึงเนาะ ว่าฝนก็สิตกอีกแล้วล่ะ พ่อคำเพชรเบิ่ง ท้องฟ้าก็ดำครึ้มเลยมื้อนี้ สงสัยสิตกเบิดมื้อ หรือว่าสิรินเบิดมื้อก็บ่จัก <laughs> พี่น้องชาวประมงเฮาก็ไปลองมองไล่มองกันคือเก่าล่ะพี่น้องน้ำขุ่นย้อนบ่เลิกปลาปากขึ้นในบ้านนี่ พุ่น ไหลกันสนั่นอยู่พี่น้องปลาปากขึ้นแล้วล่ะเบิ่งล่ะ แต่พ่อคำเพชรนั่นสิขึ้นเมือก่อน บ่ทันได้ลองนะเพิ่นสิขึ้นมาเปิด โรงเรียนเนาะไปเปิดประตูโรงเรียนก่อนแต่เช้า ครับโอ้ยขี้เหอะก็หลายมื้อนี้เนาะ ไปครับขึ้นเมือนำพ่อคำเพชร น้ำคือสิขึ้นเร็วบ่จักเด้ ไหลหลิ่วๆเลยพี่น้อง เอาเรือไว้ในส่งนี่ละเนาะ พ่อคำเพชรก็บ่มั่นใจปานใด น้ำไหลแห้งมื้อแลงจั่งสิมาย้ายหม้องมันพี่น้อง สิย้ายหม้องเรือไปอยู่หม้องใหม่ สิย้ายขึ้นเทิงบ่จักละมื้อแลงเนาะ มื้อแลงซะก่อน ย้ายไปจอดอยู่เทิงพุ่น สิย้ายไปจอดอยู่พุ่นพี่น้อง ไปจอดวางนั่นเนาะ หรือสิย้ายลงใต้บ่ทันจักคือกัน ไปพี่น้อง เดี๋ยวฝนสิตกห่ำอีกเนาะ เบิ่งในฝนก้อนหินสีแหล่สีดำ เกาะกลางลำน้ำโขงเนาะพี่น้อง เกาะใหญ่เนี่ยพุ่น เขาไปเที่ยวตอนนี้ก้อนหินนี่น้ำมันฝนตกหลายเทื่อละ สีหินก็สีดำแล้วบาดนี้เป็นตาเที่ยวตาย่างละพี่น้องอากาศเย็นสบายเนาะ เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยบรรยากาศตอนนี้เนาะ ท้องฟ้ามืดครึ้มพี่น้องชาวประมงเฮาก็ยามมองลองมองกัน มีอยู่ประมาณ10กว่าลำเนาะเรือลองมองไล่มอง ยามมองเนาะ เนาะ พี่น้อง พ่อใหญ่พะโลงเทิกเพิ่นก็สิออกไปลองมองซะก่อนแต่สิขึ้นเมื่อโรงเรียนมา ไปละ เอาแล้วก็ไปละ ไปละบ่ บ่ได้ยินพี่น้อง หาสามใส่เบ็ดก็ถือแล้วนี่เนี่ยลอยนี่ ข่อยขึ้นมาเปิดโรงเรียนก่อนข่อยบ่ทันได้พ้อมื้ออื่นแล้วสิลงมาไล่ หาเบิ่งล่วงเบ็ดล่วงเพียกแล้วมื้ออื่นนี่ พี่น้อง ส่วนหนึ่งที่เรือเห็นจอดส่วนหนึ่งก็สิไปปลูกมันปลูกหยังกันแหล้วเนาะ ให้ล่ะพี่น้องเอ้ย คุณครับ เรือพญาหัว <laughs> แพพญาหัวจุดจอดเรือ ที่จอดเรือ น้ำห้วยยังไหลอาๆ อยู่ครับ ไป ขึ้นเมือ พ่อคำเพชรสิขึ้นเมือเลยเนาะ ไปเปิดประตูโรงเรียนก่อน ที่น้ำห้วยยังไหลอยู่พี่น้อง ฝนตกเมื่อคืนนี่ เฮาก็เซาหว่างเช้านี่เนาะ โอ้ ปลาก็บ่บืนบ่ ปลาบ่บืนบ่ ปลาน้ำโขงบืนเฮือนได้พี่น้อง น้ำห้วย ไหลมาจากโรงเรียนพุ้นแหล้ว นี่ก็ได้ไหลลงจากโรงเรียน ตั้งแต่โรงเรียนพ่อคำเพชรพุ้นแหล้ว ห้องตัวนี้ เออ พี่น้อง มาจอบว่าปลาบืนก็สิได้เนาะ ยามคืนนะเนาะพี่น้อง <laughs> พี่น้อง สภาพบรรยากาศ มันก็บ่ได้ไกลจากน้ำโขงได้ฮะ ไกลๆ หนึ่งพี่น้องเอ้ย ให้พี่น้องชมบรรยากาศช่วงเช้าๆ นำพ่อคำเพชรก่อนเนาะ บรรยากาศตามลำน้ำโขงอยู่บ้านพ่อคำเพชรพี่น้อง ท้องฟ้าก็มืดครึ้ม ฝนฟ้าก็สิมาแล้วล่ะ ไปเนาะ เซซ้ายเซขวาลงมา ไปพี่น้อง พี่น้องชาวประมงเฮาแล้วเนาะ พ่อใหญ่ปลัดกิกบ่ เบิ่งคือพ่อใหญ่ปลัดกิกพี่น้อง ผู้ลาบปลาแซ่บๆ ให้พ่อคำเพชรกินตะกี้ แม่นแล้ว ลงมาลองมองติ โอ้ มึงจะไปไล่มองบ่ปลัด นาน โอ้ย เฮาลงมาเบิ่งเรือหมอ โอ้ย ขุ่นอีหลีน้ำ ขุ่นโพดน้ำหั่น เที่ยวนี้แล้วเฮาเห็นน้ำขุ่น ฮะ
คนแห้งหลายว่ะ
เออ แห้งหลายก็แห้งหลาย หม่องน้ำหนา เจ้าว่าน้ำมันขุ่นแห้ง ตัวใดแก่นน้ำนะแก โอ้ แก่นน้ำ มื้ออื่นเฮาจั่งสิลงมาลองนำหมู่ มื้อนี้ก็สิถืกอยู่ดอก ย้อนศอกเดียวเท่านั้นเนาะ ไปพี่น้อง พ่อใหญ่ปลัดกิกมาลองมองไล่มอง ไป บืนขึ้นท่าพุ้นละนำพ่อคำเพชรพุ้นครับผม สำหรับคลิปนี้พ่อคำเพชรก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ที่เข้ามารับชมช่องพ่อคำเพชรคนแคมโขงจนจบคลิป หรือว่าบ่จบคลิปก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้เข้ามารับชมช่องพ่อคำเพชร พ่อคำเพชรก็มีแต่ว่าถ่ายบรรยากาศตามลำน้ำโขงพี่น้องเฮาลองมองไล่มอง ยามมองหาปูหาปลากันนี่แหละพี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะ บรรยากาศเช้านี้ก็เป็นแนวนี้แหละครับผม สำหรับมื้อนี้พ่อคำเพชรก็ขอขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ